ครับ Bible Speaking วันนี้อยากจะชวนทุกท่านระลึกถึงพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อเรื่องเพื่อนนะครับ เพื่อนที่บางคนอาจจะมีเยอะบางคนอาจจะมีน้อย ว่ากันว่าทั้งมนุษย์และสัตว์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้ ว่าแต่เราเป็นมนุษย์นะครับ และก็มีสัตว์บางจำพวกที่อาจจะอยู่เป็นฝูงและบางจำพวกอาจจะอยู่โดดเดี่ยวอย่างนกอินทรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกก็ดีหรือมนุษย์เราก็ดี ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ชีวิตตามธรรมชาติที่พระเจ้าได้ให้ไว้กับเรา นั่นเป็นเหตุผลครับที่มนุษย์เราเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัว อยู่กันเป็นสังคม สัตว์ก็อยู่กันเป็นฝูงส่วนใหญ่นะครับ เราต้องอาศัยอยู่บนโลกนี้โดยมีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยหรือในที่ทำงานของเรา นั่นเป็นสิ่งที่พระวจนะได้ชี้เราเห็นว่านี่แหละชีวิตของมนุษย์ เราอาศัยอยู่กับใคร เราดำเนินชีวิตอย่างไร ใครที่มีอิทธิพลต่อเรา แน่นอนที่สุดนะครับ มนุษย์เราต้องมีเพื่อน มีคนที่คอยอยู่ข้างๆในชีวิตของพวกเรา คนที่แต่งงานแล้วสามีและภรรยาก็เป็นเพื่อนคู่คิด ดังสุภาษิตไทยว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้อยากจะนำพี่น้องคิดถึงหนังสือปัญญาจารย์บทที่สี่ ในข้อที่เก้าจนถึงข้อที่สิบสอง ที่บอกว่าสองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับรางวัลดีสำหรับการตรากตรำของพวกเขา เพราะว่าถ้าพวกเขาล้มลงคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงและไม่มีใครพยุงเขาให้ลุกขึ้น อันหนึ่งถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกันพวกเขาก็อบอุ่น แต่ถ้านอนคนเดียวจะอบอุ่นได้อย่างไร และถ้าคนหนึ่งเอาชนะคนเดียวได้ คนสองคนย่อมต่อต้านก็ได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้ พระวจนะชี้ให้เราเห็นคุณค่าของการมีเพื่อนในชีวิตของพวกเรานะครับ และที่แย่ก็คือคนที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว พยายามจะปลีกตัวจากผู้อื่น พระธรรมสุภาษิตบอกให้เราทราบว่าคนที่ตั้งใจปลีกตัวไปอยู่คนเดียวนะครับ ก็คือคนที่ปฏิเสธปัญญาทั้งหลาย มนุษย์จำเป็นจะต้องมีสังคม จากพระวจนะของพระเจ้าที่อ่านเมื่อกี้นะครับ อย่างแรกเลยเพื่อนเนี่ยช่วยกันทำงาน เราจะเห็นนะครับว่าการงานต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเราเนี่ยบริษัทต่างๆ ก็จะต้องมีมนุษย์ที่ทำงาน ดังนั้นในสังคมไทยเรานิสัยของคนไทยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ก็แปลกดี ที่คนไทยทำงานกันเป็นทีมยากนะครับ ทำไม่ค่อยเป็น ถ้าสังเกตนักกีฬาของคนไทยจะเก่งเรื่องของกีฬาชนิดเดี่ยวมากกว่าการทำงานเป็นทีมนะครับ หนังสืออาโมสหรือว่าพระธรรมอาโมสบทที่สามในข้อที่สามบอกว่าคนที่ไม่ได้มีเป้าหมายไปในจุดเดียวกันเนี่ยจะเดินไปด้วยกันได้อย่างไรนะครับ ครอบครัวคริสเตียนก็เหมือนกัน ในคริสตจักรก็เหมือนกัน เราจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายในการทำงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ คริสตจักรไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ตามเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นด้านการประกาศการสงเคราะห์การช่วยเหลือคนนะครับ หากว่าพี่น้องเนี่ยไม่ร่วมกันอย่างดี ไม่มีเป้าหมายอันเดียวกันนะครับ ครอบครัวที่เชื่อพระเจ้า สามีและภรรยาอบอุ่นได้ก็เพราะมีพระเจ้าเป็นเสาหลัก มีเป้าหมายอันเดียวกันในครอบครัว ดังนั้นพระเจ้าให้เรามีเพื่อนเพื่อเราจะช่วยกันทำงานนะครับ สามีและภรรยาก็ช่วยกันทำมาหากิน คนในคริสตจักรก็ดีหรือในองค์กรต่างๆก็ตาม เราอยู่เพื่อที่จะทำให้สถานที่ที่เราอยู่นั้นเจริญพัฒนาขึ้น เพื่อนอยู่เพื่อช่วยกันทำงาน อย่างที่สองเพื่อนมีประโยชน์อะไรครับ จากข้อที่ผมอ่านไปเมื่อกี้ บอกว่ามีคนช่วยพยุงเมื่อมีอีกคนหนึ่งล้มลง การล้มลงเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคนเนื่องจากว่าเราก็เป็นมนุษย์นะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็พลาดพลั้งล้มลงในความบาปในจุดอ่อนที่เราทำ ตัวอย่างที่ชัดนะครับก็คือกษัตริย์โซโลมอนหรือว่ากษัตริย์โซโลโม ต่างจากดาวิดที่เป็นเสด็จพ่อของพระองค์ เราจะพบว่านะครับโซโลมอนเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งร่ำรวยมาก แต่ปัญหาที่โซโลมอนเผชิญและ สั่งสอนพวกเราในยุคปัจจุบันก็คือปัญหาเรื่องของฝ่ายเพศนะครับ ในหนังสือหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดเนี่ยที่จริงแล้วทั้งบทเราจะเห็นว่ากษัตริย์โซโลมอนเริ่มตีตัวออกห่างจากพระเจ้า เพราะไปแต่งงานกับผู้หญิงชาวต่างชาตินะครับ คนผู้หญิงเหล่านั้นก็พาโซโลมอนให้ออกห่างจากพระเจ้าสร้างรูปเคารพนะครับในพระนิเวศของพระเจ้า ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าแม้แต่กษัตริย์ที่มีสติปัญญามากอย่างโซโลมอนยังสะดุดล้มลงกระทำบาปได้ พระวจนะได้เตือนเรานะครับหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสองคนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีอยู่แล้วจงระวังให้ดีเกรงว่าจะล้มลง ดังนั้นไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลานะครับ และเช่นเดียวกันก็ไม่มีใครที่อ่อนแอตลอดเวลาเป็นช่วงเวลาของชีวิตของพวกเราทุกๆคน พระธรรมกาลาเตียบทที่หกนะครับในข้อที่หนึ่งจึงสอนเราว่าแม้ว่าเราจับคนหนึ่งคนใดที่พลาดพลั้งกระทำบาปประการใดได้ หน้าที่ของพวกเราที่อยู่ฝ่ายวิญญาณนะครับ ก็คือการช่วยคนนั้นให้กลับตั้งตัวใหม่ได้อีก ดังนั้นการที่จะช่วยคนเนี่ยเราต้องมีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนที่รักเราสนิทเราพอที่จะ สามารถที่จะดึงเราขึ้นมาได้ ตัวอย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้โซโลมอนล้มลงเพราะโซโลมอนไม่มีคนที่ตักเตือนเขา หรือว่าตักเตือนไม่ได้ก็ไม่ทราบนะครับ ต่างจากดาวิดที่เป็นเสด็จพ่อของพระองค์ ดาวิดก็ผิดพลาดด้านเพศเหมือนกันนะครับ และพระเจ้าได้ทรงใช้ผู้เผยพระนาธานไปเตือนดาวิด โดยยกคำอุปมาที่พี่น้องหลายท่านอาจจำได้นะครับ เรื่องของแกะ ของคนร่ำรวยกับคนยากจนอะไรแบบนั้น เป็นเหตุผลที่สุดท้ายแล้วดาวิดก็ต้องคุกเข่าลงนะครับ ต่อหน้านาธานที่เป็นผู้เผยพระวจนะสารภาพความผิดบาปและกลับใจเสียใหม่ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าการมีเพื่อนบางครั้งเพื่อนก็รักเราและก็เตือนสติเรานะครับ ผมเคยบอกพี่น้องหลายครั้งว่าเมื่อมีใคร แนะนำเราหรือเตือนเราเนี่ยบางครั้งดูว่าเขาพูดตรงทำให้เราเจ็บนะครับแต่เราลองคิดอีกมุมหนึ่งถ้าเขาไม่รักเราพอเขาคงจะไม่กล้าทำแบบนั้นกับเรานะครับให้เราเกลียดเขาให้เราเห็นข้อบกพร่องของตัวเราเองโดยเอาตัวเองเข้าแลกนะครับดังนั้นถ้ามีเพื่อนหรือใครก็ตามที่แนะนำเราเนี่ยเราควรจะขอบคุณเขามากกว่าอย่างที่สามพระวจนะในปัญญาจารย์บทที่สี่บอกว่าสองคนนอนด้วยกันก็อุ่นนะครับ แน่นอนนี่เป็นเรื่องที่เปรียบเทียบ สองคนได้รับความอบอุ่นดีกว่าการนอนอยู่คนเดียว เราจะพบนะครับข้อนี้กำลังพูดถึงเพื่อนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนในเวลาที่ยากลำบาก เมื่อคิดถึงดาวิด ดาวิดเคยรบนะครับในสงครามกับพวกฟิลิสเตียเนี่ยในหนังสือสองซามูเอลบทที่ยี่สิบเอ็ด เราจะพบว่าในตอนนั้นดาวิดพลาดพลั้งแล้วนะครับดาวิดกำลังจะถูกศัตรูโจมตีแล้วในสองซามูเอลบทที่ยี่สิบเอ็ดนั้นแต่ปรากฏว่า ดาวิดมีเพื่อนที่เป็นนายทหารชื่อว่าอบีชัยนะครับมาช่วยเหลือดาวิดไว้ ดังนั้นเนี่ยที่เปรียบเทียบที่นี่ว่าการนอนคนเดียวก็ไม่อุ่นเท่านอนสองคนก็มีความหมายถึงการที่เรามีเพื่อนนะครับทำให้เรารู้สึกอุ่นใจเมื่อเรามีปัญหาเพื่อนก็จะคอยช่วยเหลือเราในเวลาที่เราทุกข์ยากประสบภัยอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่สี่ก็คือว่าเชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้ก็ขาดยากนะครับ ลักษณะของเชือกเนี่ยเมื่อหลายเส้นรวมกันก็เกิดความกลมเกลียว มีความหมายถึงสายสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาเพื่อนนะครับในคริสตจักรก็ดีในที่ทำงานนะครับในทุกที่ที่เราไปเรามีเพื่อนนะครับพระเยซูเตือนเราว่าถ้าพระเจ้าได้ผูกพันไว้แล้วเนี่ยก็อย่าให้ใครแยกจากกันนั่นคือสายสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสนิทก็คือสามีและภรรยา ในคริสตจักรเราก็ควรจะมีเพื่อนนะครับเป็นเหตุผลที่ ยากอบได้หนุนน้ำใจในยากอบบทที่ห้านะครับในข้อที่สิบหกบอกว่าให้เราสารภาพรับผิดต่อกันและกันและอธิษฐานเผื่อกันและกัน เชือกสามเกลียวอยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือกันนะครับบนมิตรภาพที่ต่างคนต่างจริงใจนะครับยิ่งคริสตจักรมีคนเยอะหลายครั้งเราจะพบว่าคริสตจักรใหญ่ๆเนี่ยมันขาดความอบอุ่นนะครับเนื่องจากว่าการดูแลการบริหารหรือแม้แต่ตัวของสมาชิกเองก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะไม่รู้จะไปคุยกับใครพระวจนะจึงแนะนำว่าเราควรจะมีเพื่อนสนิทนะครับอาจจะไม่มากก็ได้แต่เป็นเพื่อนที่จริงใจเราเป็นเหมือนเชือกสามเกลียวที่เวลามีปัญหาเนี่ยเราสามารถที่จะไปปรึกษาเขาได้นะครับเพื่อเราจะสามารถที่จะอยู่รวมกันดังนั้นการมีเพื่อนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญทุกวันนี้เราจะพบว่าปัญหาโรคซึมเศร้าก็ดีไบโพล่าก็ดีนะครับหลายหลายปัญหาเกิดจากการที่มนุษย์เราอยู่กับตัวเองนะครับออกไปเจอเพื่อนๆนะครับออกไปเล่นกีฬาออกไปสังสรรค์บ้างนะครับสังสรรค์ในความหมายที่นี่ไม่ได้หมายความว่าไปดื่มไปกินนะครับแต่มีความหมายว่า ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับพี่น้องคริสเตียนนะครับไปเดินห้างไปทานอาหารด้วยกันอย่างน้อยเราก็จะมีเพื่อนที่ สามารถที่จะพูดคุยถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะแนะนำซึ่งกันและกันได้พระเจ้าต้องการให้เรามีเพื่อนนะครับเพื่อนสนิทมีค่าดังนั้นเวลามีปัญหาก็อย่ารีบทำลายสายสัมพันธ์ในที่มีต่อกันและกันนะครับวันนี้ลากันไปแล้วครับขอพระเจ้าพระพรครับสวัสดีครับ